อยากเริ่มต้นกับคนเดิม ชาวเน็ตขอทักษิณกลับมา เป็นนายกออนไลน์ก็ได้ อยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิม ชาวเน็ตขอทักษิณกลับมา เป็นนายกออนไลน์ก็ได้ แล้ว Work from ดูไบ มั่นใจว่าคนไทยต้องรอดในสภาวะวิกฤตเช่นนี้ นายพิชัย นริพทะพันธุ์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัว พร้อมระบุข้อความว่า ชั่วโมงนี้กูอยากให้ทักษิณกลับมา ถ้ามาไม่ได้ก็เป็นนายกออนไลน์ แล้ว Work from ดูไบ กูว่าคนไทยต้องรอด โดยอ้างอิงว่าข้อความดังกล่าวมีผู้ส่งมาให้ตนเองอีกที ขณะที่ความเห็นของชาวโซเชียลหลังโพสต์ข้อความดังกล่าว ต่างเห็นด้วยไปในทิศทางเดียวกันกับโพสต์ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งแสดงความคิดเห็นว่าแค่ 1% ของความรู้ความสามารถก็มากกว่านายกคนปัจจุบันแล้ว ส่วนอีกรายมองว่าหากใจกว้างเชิญทักษิณกลับมาทุกอย่างจะดีขึ้น ขึ้นอยู่กับเขาจะใจกว้างพอหรือไม่ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด